สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณทวดครับ เป็นรถเจาะสำรวจแบบหมุน หรือว่า rotary drill นะครับ ภาษาอังกฤษ โอ้ สุดๆพี่น้อง ตัวนี้อายุอานามนี่ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นี่เกิดเกิดอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันก็ ยี่สิบสี่ เนาะ บวกลบคูณหาร ก็อยู่ประมาณ อายุประมาณ สี่สิบ ปีพี่น้อง <laughs> รถเจาะสำรวจแบบหมุน rotary drill นะครับ นี่เป็นรุ่นอ่า อ่ารุ่น ห้าห้าสอง นะครับ ไอ เอช เอฟ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อ่า เกิดเมื่อหรือว่าได้รับรถมา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ ปลดระวางก็ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ใช้มา สิบสี่ ปีก็สุดคุ้มเลยครับ <laughs> แต่รถยังหล่อครับนะยังหล่อยางหน้าอาจจะแฟบ ยางหลังอาจจะแฟบ แต่ระบบเพลาหรือว่าแชสซี เครื่องยนต์ยัง ยังหล่อครับยังหล่อ เขียนว่าโพ โพ โพต้าโพท่า โพต้าดริล <laughs> อ่านผิดพลาดขออภัยนะข้างบนครับ โพต้าดริลเนาะ อ่านว่าอย่างนี้ เป็นอ่าอินเตอร์ครับนะ นะครับ ยี่ห้ออินเตอร์ อินเตอร์เนชั่นแนลนี่นะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อินเตอร์อ่า ไอ เอช ดี ที สี่หกหก ผลิตที่ ยู เอส เอ หรือว่าอเมริกานะครับ ลักษณะการใช้งานพี่น้องเมื่อ อ่า สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่ เขาใช้ในการเจาะสำรวจนะครับ แบบการเจาะหมุน เพื่อเอาตัวอย่างแร่ครับนะเพราะว่าอยู่ที่ลำปางนะครับแม่เมาะ เพื่อเอาตัวอย่างแร่ อ่าโดยใช้น้ำโคลนเป็นตัวหล่อเย็นนะครับ และช่วยไม่ให้ผนังหลุมพังทลายโอ้ สุดยอดครับนะ รวมทั้งเป็นตัวหมุนเพื่อพาเศษตัวอย่างแร่ขึ้นมา จากปากหลุม สามารถเจาะได้ทั้งแบบ เก็บเศษตัวอย่างนะครับ Open Hole และก็ แบบแท่งตัวอย่างครับนะ แบบ Cold Drill ขึ้นอยู่กับหัวเจาะที่ใช้ครับ สามารถที่จะเจาะลึกได้ถึงห้าร้อยเมตรนะครับสำหรับ อินเตอร์คันนี้ รถเจาะสำรวจแบบหมุน อ่ะ ดูข้างหน้าเขาหน่อยพี่น้อง ดูโฉมเขาหน่อย โอ้ ยู เอส เอ หาดูยากครับ ยังรอพี่น้องยังรอโอ้เอาไปทำเทรลเลอร์นี่ยังดีเลย <laughs> เอาไปทำเทรลเลอร์นี่แบกสองร้อยสบายๆครับนะ จะซีใหญ่นะครับ โอ้ยางนี่ยาง ไม่ใช่สิบล้อนะเป็นหกล้อครับแต่ยางใหญ่นะนี่ครับ สุดๆไปเลย ไม่ดูไม่ได้ครับนะแชสซียังเปรี้ย แต่ขับเคลื่อนสามเพลาครับนะเพลาหน้าก็มี เครื่องยนต์นั้นหกสูบครับหกสูบใหญ่มาก ก็ดูดูแล้วคล้ายๆรถเจาะบาดาลนะนะเจาะบาดาลได้ครับนะสมัยสมัยก่อน โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนิดนึง เครื่องครับ เครื่องหล่อมากพี่น้อง เครื่องยังเปรี้ยอยู่ครับนะ เพราะว่าไม่โดนฝน โอ้เขาเขียนว่าขมิ้นนะครับขมิ้น <laughs> ยอดฮิตนะสมัยก่อนแชสซีใหญ่ โอ้สิบน็อตหน้าหลังครับนะ นี่ครับ เครื่องเจาะ เครื่องเจาะยังไม่มีซึมไม่มีรั่วเลยอู้เพลาขับข้างล่างเดี๋ยวพาไปดู เพลาขับสุดยอดครับ แต่ตัวตัวไฮดรอลิกรับ <laughs> อาจจะอาจจะหมดสภาพนะพี่น้อง เพราะว่าปลดระวางเยอะแล้วนะครับสนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck สรรหารถเก่า งานเหมืองให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ถือว่าหาดูยากแล้วก็คลาสสิกสุดๆอ่ะฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
นะเป็นเพื่อนกันนะ